สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่นครพนมเหมือนเดิม วันนี้เราจะพามาดูที่อะไรวะที่ชาวนครพนมเขาบอกว่าเป็นแหล่งแลนด์มาร์คแห่งใหม่เพิ่งสร้างขึ้นมาเปิดกันขึ้นมาเลย ก็คือไร่กาแฟขี้ชะมด blue gold ซึ่งอันนี้อยู่ในอำเภอโพนสวรรค์ครับถนนทางที่ตั้งแต่นครพนมเนี่ยเราจะไปที่อะไรวะไปสกลนคร ผ่านมาซึ่งไม่ไกลนะ วิ่งแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโล จากเส้น สองหนึ่งสอง เส้นหลักของนครพนมครับมา เราจะมาอยู่ที่นี่กันแล้ว ที่เนี่ยที่จุดเด่นมันจะมีทั้งสวนน้ำร้านกาแฟที่เป็นกาแฟขี้ชะมดนะ แล้วก็พวกสวนสัตว์ต่างๆ ดูว่าเขาเลี้ยงชะมดยังไง ฟาร์มสัตว์ แล้วก็พวกนั่งขี่นั่งม้าเขาเรียกว่าม้าเกวียนอ่ะลากเกวียนเออและราคาก็ไม่แพงด้วย เดี๋ยวเราก็จะพาไปเดินดูในแต่ละโซนว่าในแต่ละโซนเขามีอะไรกันบ้าง และราคาเป็นยังไงเผื่อใครอยากมาตามมากันได้เลยครับป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นรถกอล์ฟเพื่อทัวร์ก่อนครับว่าที่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง พอมีอะไรปุ๊บพอเรารู้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ค่อยจะมาเจาะทีละจุดทีละจุดกันป่ะเดี๋ยวเราขึ้นรถกอล์ฟก่อนป่ะเออรถกอล์ฟสิบบาทครับ ทัวร์รอบเลยนะป่ะรถออกแล้วครับตอนนี้โซนแรกที่เราผ่านเลยคือตรงนี้จะเป็นสวนน้ำณตอนนี้ยังฟรีอยู่มันก็เลยคนเยอะอ่ะเราเราไปดูฝั่งนู้นกันครับเห็นไหมตอนนี้เป็นศูนย์อาหารร้านกาแฟส่วนต่อมาจะเป็นสวนซึ่งแบบว่าให้ถ่ายรูปเนี่ยมาดูเห็นไหมแล้วเดี๋ยวฝั่งนู้นมีสนามโกคาร์ทครับไม่รู้ว่าเปิดหรือยังนะอ่าเดี๋ยวลองลองดูอ่าเปิดแล้วด้วยอ่า
นะครับบรรยากาศนะครับ แบน แฮร์รี่แฮร์รี่ นะครับนะครับมีฟางนะครับวัสดุทำจากฟางนะครับ
โซนด้านหลังมันเหมือนสวนสัตว์ครับตรงนี้สัตว์เล็กๆในกรงมีสิงโตขาวไก่เหรอ ม้าโอ้ม้าสวยมากอ่ะเออนี่ดูข้างหน้านี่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 ดูนี่นี่ที่เขาขี่นี่ที่เขาขี่นี่
ถ่ายรูปได้นะครับป้อนยามาได้นะครับ
มาเดี๋ยวเราจะมาดูแผนที่กันตรงนี้ก่อน ว่าเราตอนนี้เราอยู่ตรงไหน เราอยู่ตรงจุดสิบเจ็ดครับ จุดสิบเจ็ดคือม้าแล้วก็ม้า ม้าแล้วก็ม้าพาม ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นข้างบนก่อนครับเนี่ยมาตรง ไอ้ล้าวไก่ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปครับ ไปที่ล้าวไก่ที่เบอร์สิบสี่ สิบสามก่อน สิบสอง วน พอวนเสร็จปุ๊บทางเก้าเราจะออกมา อ่านั่นแหละเก้าแล้วออกมาทางเจ็ด วนมาถึงตรงหน้าสวนน้ำกาแฟปุ๊บ แล้วก็ตรงชะมด เราดูแผนที่กันละเดี๋ยวเราจะเริ่มก่อนเราตอนนี้เราอยู่ตรงม้า เราจะไปที่ตรงชะมดก่อนไอ้ตรงสิบแปด สิบเก้าเนี่ย ชะมดนกยูงกวางดาวเสร็จปุ๊บเราจะเดินย้อนกลับมาทางพวกฟาร์มไก่แล้วไปดูพวกม้าลายสิงโตขาวเสร็จปุ๊บเราจะวนย้อนกลับมาดูทางสัตว์เราจะมาอยู่ตรงไอ้สระน้ำละแล้วก็มานั่งกินกาแฟกัน แล้วเดี๋ยวก็หน้าแล้วมันจะมีเห็นไหมที่เป็นทุ่งเขียวๆพวกเนี้ย มันคือทุ่งที่ให้ถ่ายรูป ให้ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูไอ้ตรงอะไรวะที่เขาเป็น อะไรนะ อ่า ดูเป็นในรถโกคาร์ทเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูว่าเป็นยังไงไป ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปขึ้นมุมสูงดูก่อนครับไปว่ามุมสูงข้างบนน่ะเราจะเห็นอะไรมีอะไรบ้างไป เรามาอยู่มุมสูงแล้วมาเราจะมองเห็นรอบๆเลยครับว่าเห็นเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราดูกัน ที่เนี่ยถ้าคนชอบถ่ายรูปนะมาถ่ายที่เนี่ยสนุกมากเลยนะไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนต่อ เพราะตอนนี้ มันเยอะจนงงอ่ะ ไม่รู้จะไปตรงไหนเลยไป เดี๋ยวเราไปดูสิงโตขาวไปตามทางนี้เลยกับม้าป้าย พี่ม้าไม่พอใจแล้ว อ๋อ เบื่อเบื่อ
ไปตักน้ำกิน
เออมันจะเอาใส่ไว้เปล่าเบื่อใช่ป่ะ พี่ม้าเบื่อ ไม่มีอะไรให้กูกินเลย
แค่แคะเล่นเฉย
นี่เรามาอยู่ที่ตรงฟาร์มของไก่ครับ เล้าไก่ ก็จะมีนะไก่ที่เป็นไก่ขนอ่ะ ของจีนสวยดีเดี๋ยวลองมาดูกันครับอันนี้เป็นอะไรไก่ต๊อกอันนี้ไก่ขนไปเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเราจะมาดู สิงโตขาวครับแต่เรามาอยู่ข้างหน้าเขาบอกให้ไปดูข้างหลังเออดีเหมือนข้างหน้าไว้โชว์ครับมาเรามาดูกัน อย่าใกล้นะเว้ยแค่นี้พอ
เพราะมันใหญ่เดียวสิงโตนะ
ได้เหรอพี่ <laughs> ระวังนะมึง <laughs> อ๋อมัน
เพราะว่ามันจะมีเออเสือไม่ก็สิงโต
มีคู่กันนะครับอันนี้ตัวผู้
เสือชีต้า
ส่วนด้านนี้ตัวเมีย ตัวใหญ่มากก็บอกเลย ต้องเปิดพัดลมระบายอากาศไว้ ตัวผู้
ตัวผู้กับตัวเมียจะต้องอยู่คู่กันเพราะถ้าตัวผู้กับตัวผู้เจอกันมันจะตีกัน
ใช่ สิงโตมันเป็นคู่งาม
ใช่
แต่ตัวผู้สามารถมีตัวเมียได้สิบตัว มาเดี๋ยวเรามาดูโซนที่เขาเป็นไร่ให้ถ่ายรูปกันครับมามาดูกัน ซึ่งถ้าใครชอบถ่ายรูปนะมันแน่ครับอย่างเงี้ยทุ่งดอกไม้มันเยอะมากแล้วในมุมในเนี้ย บอกเลยว่าถ้าใครชอบถ่ายสุดยอด กดเมมเต็มแน่นอนครับแต่วันนี้ไม่มีใครถ่ายถ่ายตัวเองไปนี่แหละ ตอนนี้เราอยู่กับสนามโกคาร์ทครับ ซึ่งเราก็นึกว่าโกคาร์ทแบบว่าน้ำมันใช่ไหมขับ ที่ไหนได้พอมาดูแล้ว มันคือเหมือนพวกเอาพวกนายบอทอะของพวกเหมือนเฉียวมี่ที่เป็นโกคาร์ทเด็กอะ ไฟฟ้ามาขับเงี้ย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  ซึ่ง ถ้าเรานั่งเนี่ย ตุ้ม แน่นอน ดังนั้นเราจะผ่านจุดนี้ไปครับ ไป นี้จุดซื้อตั๋วของที่ต่างๆนะครับลองดูกันเลย โกคาร์ทที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้ครับ โกคาร์ทที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้นะอ่าดู อ่า อ่าตรงนี้เป็นศูนย์อาหารครับมาเราจะพักกันตรงนี้แป๊บหนึ่ง แล้วเราจะเล็งไปที่ร้านกาแฟแล้ว
ขายาว เล่นได้ไหม
มาโบกมือหน่อย อ่ามาดูเด็กงองแงครับอยากเล่นโกคาร์ทเอาไปเด้ ตอนนี้เรามาอยู่ในร้านกาแฟแล้วครับ blue gold เราก็จะมาชิมกาแฟดูว่ากาแฟขี้ชะมดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง อันนี้เราก็สั่งขนมมาอีกนิดหน่อย มาเขาเรียกอะไรนะมาพัก มันร้อนมากวันเนี้ย ขาที่เราขับมานะ พายุตุ้มแต่พอ ตอนที่เรามาถึงนี่แหละแดดเปรี้ยง เราเลยต้องมาเบรกกันตรงนี้ครับเพื่อมาชิมกาแฟแล้วจะบอกว่ากาแฟขี้ชะมดมันเป็นยังไงมา อืม กาแฟขี้ชะมดครับมาลองชิมดู อืมไม่ใช่ไม่รู้รสชาตินะ ไม่หิวน้ำ อืม ถามถึงรสชาติอะชงได้เข้มกาแฟหอมดีนะนี่สั่งเป็นมอคค่า ซึ่งถ้าถามตรงๆว่ากาแฟขี้ชะมดกับกาแฟปกติต่างกันยังไง บอกเลยครับ ไม่รู้ สรุปสำหรับเจ็ดสิบบาทมอคค่าปั่นอันนี้ ถ้าถามว่ารสชาติเป็นไงผมถือว่าโอเคนะ แต่ถ้าถามว่าความต่างของกาแฟขี้ชะมดกับกาแฟอาราบิก้าอะไรทั่วไปเป็นยังไง ไม่รู้ครับ อร่อย หิวเราหิว เดี๋ยวค่อยไปว่ากันครับ และวันนี้เราลาไปก่อนครับ ส่วนใครอยากมาเที่ยวไร่ไอ้กาแฟขี้ชะมด ก็มากันได้เลยครับ นครพนม โพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ ตามกดในแมปใน Google มาก็ได้ครับ ใครอยากจะมายังไงตามสบายเลย ถ่ายรูปสวยได้เยอะแน่นอน แต่แดดต้องไม่ใช่แบบวันนี้นะ แดดวันนี้แรงมาก แล้วตอนเย็นๆอ่ะได้ครับ โอเค ยังไงวันนี้ผมลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปไหน วันนี้จะไปตะลุยถ่ายที่แปลกหน่อยนะ เพราะเราไม่ได้ถ่ายเลย ไม่มีนางแบบเลย เป็นตะลุยทัวร์แล้วกันวันนี้ โอเค ไปครับวันนี้ไปแล้ว อย่าลืม อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ กดให้หมดทุกอย่าง ขอบคุณครับ